สวัสดีครับกับผมอีบอยชาวบ้านครับ วันนี้มาปลูกต้นไม้ครับต้นที่สิบสามครับเหมือนเก่าครับ ต้นไม้ที่กินได้ครับเหมือนเดิมครับสายเดิมครับ ร่มๆหน่อยครับโอ้ย ไม้แห้งหมดเลยครับนี่ ฝนไม่ตกสักที โอ้ย โอ้ยตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ดาในป่าครับ ไม่มีอะไรสักอย่าง วันนี้ขนุน ขนุนครับ ไปเลยใครจะกินก็กินนะมันโต ครับ เม็ดครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ ช่วยกันทำความดีต่อประเทศชาติด้วยกันครับ ยิ่งดี กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ไม่สอนครับใช้แต่เม็ดอย่างเดียวครับเม็ด อายุ ต้นไม้มันยืนยาวครับ ครับ นี่นะครับตามกดแชร์กด subscribe ด้วยครับ